เพื่อนๆครับ เพื่อนๆเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับ การต่อสายปัจจุบันนี้โน้ตบุ๊กกับทีวียุ่งยากลำบากมากเลย ต้องใช้สายยาวขนาดนี้เพื่อจะใช้งาน เลิกแล้วครับ เรามาลองการใช้งานเป็นระบบแบบไร้สายกันดูดีกว่า ชมคลิปต่อไปนี้ได้เลยครับ
โอ้พี่วัดทำอะไรอยู่ครับพี่
ทำไฟล์งานครับ
โอ้ย
โอ้
โอ้ทำไมสายระยงระยางขนาดนี้อะพี่ทำไมยังต้องต่อสายอยู่เลยอะพี่
ต้องเอาไฟล์ภาพขึ้นจอทีวีครับพี่มันไกล ประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับพี่
โอ้ยแล้วพี่วัดรู้ไหมว่าตอนนี้มันมีวิธีที่ไม่ต้องใช้สายแล้วด้วย
มีเหรอพี่
มีครับ
ผมยังต้องใช้สายอยู่เลยเนี่ย
โอ้เวลาที่จะไป present งานเนี่ยทีวีที่บ้านหรือว่าที่ทำงานมันเป็น Sony Android ที วี ไหมพี่
เป็นทีวี Sony Android ครับ
โอ้ถ้างั้นง่ายเลยเดี๋ยวผมบอกวิธีไม่ต้องใช้สายพี่พี่เลิกใช้สายได้เลยถอดออกได้เลยสาย
จริงเดพี่
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวผมบอกวิธี
โอ้
ทำง่ายๆทำง่ายๆครับโอเค
ถ้างั้น พี่ส่งมาสอนผมหน่อยเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้อง ทำไฟล์งานส่งด้วย
มา เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกวิธีทีวีต่อ Wi-Fi นะโน้ตบุ๊กเราก็ต่อ Wi-Fi ตัวเดียวกันเลย
วงแลนเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่โน้ตบุ๊กเรามันมี Google Chrome อยู่แล้วเปิดแอป Google Chrome ขึ้นมาเลยแล้วพี่วัดติ๊กไปที่ตรงจุดไข่ปลาด้านขวามือเนี่ยมุมบนเนี่ย
ครับ
แล้วเลือกไปที่คำว่า Cast เห็นไหมครับว่ามันจะมี
เนี่ยครับพี่สงรุ่นทีวี
อ่ามีรุ่นทีวีขึ้นมาอ่าแต่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็ได้มาเลือกแหล่งที่มาก่อนติ๊กแหล่งที่มาพี่วัดเห็นไหมว่าติ๊กแหล่งที่มาแล้วปุ๊บมันจะขึ้นคำว่า Cast Tab
ครับ
กับ Cast Desktop
เห็นครับ
อ่าผมจะบอกสองวิธีนี้นะครับมันใช้งานต่างกัน
ต่างกันตรงไหนพี่
แต่มันก็เหมือนเหมือนกันแหละเดี๋ยวเอา Cast Desktop ก่อน
ครับ
ถ้า Cast Desktop เนี่ยพี่พี่วัดเข้ามาติ๊ก Cast Desktop เลยแล้วก็ไปเลือกรุ่นทีวีเห็นไหมครับมันขึ้น ห้าสิบห้า เอ็กซ์ เก้าพันห้า
ครับผม
ติ๊กเข้าไปเลยครับมันจะขึ้นคำว่าแชร์หน้าจอก็ไปติ๊กที่นึงแล้วก็กดคำว่าแชร์ปึ้งแค่นี้เองครับพี่วัด
โอ้
เห็นไหมครับ
ง่ายๆแค่นี้เหรอครับพี่
หน้าจอพี่ขึ้นไปโชว์ที่ตัวทีวีแล้วไม่ต้องใช้สายละพี่จะ present งานพี่จะทำอะไรพี่ทำได้เลยครับไปตรงไหนไปเข้า PowerPoint Excel อะไรทุกอย่างทำได้เลยนี่เลยง่ายๆนะครับแค่นี้เอง
แล้วถ้าผมดู YouTube จากเนี้ยพี่
ที่หนึ่งนะครับพี่ เวลาพี่อยากทำงานไปด้วย พี่อยากฟังเพลง YouTube YouTube อะไรไปด้วยเนี่ย
ครับ
พี่เข้ามาเหมือนเดิมเลย
ทำไงครับพี่
ไปที่ Google Chrome จุดไข่ปลาสามจุดมุมขวาบนของตัวเดสก์ท็อปเข้ามาที่
ครับพี่
Cast
ครับผม
พี่เลือกรุ่นทีวีที่พี่ต้องการที่จะดู YouTube ได้เลย กดเข้าไป เนี่ยเห็นไหมครับ ขึ้นไปแล้วแล้วทีนี้พี่จะดู YouTube พี่ก็ดูได้เลย กด YouTube ได้เลยครับ ครับ พี่ก็กดเข้าไปดูเลย ช่องนี้กำลังเป็นที่นิยมเลย เห็นไหมครับ
ครับผม
ขึ้นไปเรียบร้อย แล้วทีนี้พี่ก็
แล้วผมจะกลับไปทำงานเหมือนเดิมครับพี่
เนี่ยครับ พี่ก็ไปทำงาน นี่หน้าจอพี่นะครับ
โอ้
พี่ก็ไปทำงานอย่างอื่นได้เลย
ง่ายขนาดนี้เลยครับพี่
ง่ายครับ ง่ายมากเนี่ยครับทำ
โอ้
Excel ทำ PowerPoint ทำ Present งานอะไรของพี่ไปปกติ แต่พี่ก็ได้ดู YouTube
โอ้สบายเลย
ไปด้วยฟังเพลงไปด้วยครับ ง่ายไหมครับพี่
โอ้ โอ้ยสบายเลยครับพี่โอ้ย
นะครับทำเป็นแล้วทีนี้ก็ไป
โอ้
present งานได้สบายใจเลยพรุ่งนี้ไม่ต้องใช้สายแล้วนะพี่นะ
ได้ครับ ครับขอบคุณมากครับพี่
โอเคครับ เจอกันใหม่นะพี่
ครับพี่
เพื่อนๆ เห็นไหมครับว่าเราอยู่ยุคไร้สายอย่างสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้ว แค่คุณมีทีวี Sony Android เท่านั้น หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะนำคลิปนี้ไปใช้ประโยชน์ ลองไปใช้กันดูนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย